ที่มันกิน
อาหารนะนะ
เบอร์เกอร์ไหม
อ๋อมีผมมีขายอยู่
เฮ้ยกี่บาทอะครับ
ชุดละพันเจ็ดครับ
โอ้โหเอาอันนึงเท่านั้น
โอ้โหแล้วก็จะไปไหนต่อเนี่ยทีนี้เนี่ย
กลับที่เดิมเพราะว่าไม่มีอะไรมาเลย
ไม่ เดี๋ยวถ้าถ้านี่ก็วาร์ปกลับไปเลยทางนี้อ่ะ
อ๋อ warp warp วันนี้ได้เลยโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวสอนแป๊บนึง
งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวยาก
เดี๋ยวเอาเบอร์เกอร์ก่อนอันนึง เนี่ยตั้งใจจะมาซื้อเบอร์เกอร์เนี่ย
อ๋อไม่รู้อะดิเพิ่งเข้าประเทศแรกเลยเหรอ
<laughs> มาก่อนวันที่เซิร์ฟมันจะล่มอะครับ เล่นได้วันเดียวก็ล่มเลย
เดี๋ยวพาไปดูที่วาร์ป ตามมาตามมา
อย่าเพิ่งไปเอาเอาตังก่อน
ตามมาเดี๋ยวพาไปดูที่วาร์ป มันมันวาร์ปกลับเลเวล มาเร็วตามมา
เขาบอกเอาตังค์ก่อนไหมเอาตังค์ก่อนไหมเขาบอก
อ๋อโอเคเอามา
ตังตังไปยังครับ
<laughs> เรื่องตังค์อยู่ไม่ได้เลยนะ
ตัง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
อ๋อนี่มาแล้วป่ะป่ะ
ขอบคุณครับ
ตามมา
ค่ะ
โหคนนี้ขายพันเดียว โดนละเนี่ยโดนละไอ้นั่นเอาพันเจ็ด
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วซื้ออะไรอ่ะ
เรามารอคนเบิกรถอะครับ ไปส่งตรงพาวได้ไหมอะ
เออ ทำไมถึงบอกว่ามารอคนเบิกรถคืออะไรอ่ะ
จะขอไปด้วยไง
โอ้โหนึกว่ามีคนขับรถส่วนตัว
เราไม่มีรถ เราไม่มีรถ
เอารถแกไปไหนอ่ะ
รถฝากอยู่ตรงท่าเรือน่ะ
เอ้าแล้วมากับใครทำไมมาลงนี่อ่ะ มามามา
เออ นี่นี่สิอย่างนี้อย่างนี้เลยน่ารักอย่างเงี้ย <laughs> อย่างนี้เลยน่ารัก เอามัน มันไม่ขึ้นอ่ะ
จะไปพาวรถใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับขอให้สวยๆรวยๆ
สาธุ
<laughs> เราไปตามหาซื้อเบอร์เกอร์ตรงตลาดโลกไง เขาเลยบอกว่าวาร์ปกลับมาได้ มันก็เลยมาโผล่ตรงเนี้ย
เราจอดคุยก่อนแล้วขับรถเราคิดนะแกไปซื้อเบอร์เกอร์อะไรอ่ะ
อ๋อ เบอร์เกอร์อันละพันน่ะที่มันกินเบอร์เกอร์ได้อ่ะ
สามชั่วโมงใช่ไหม
ใช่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  นี่คือ <laughs> อันนี้คือ อ๋อ test รถ test รถ ตรงนี้ ตรงนี้
แกเน็ตเราไม่ดีอะมันกระตุกมันกระตุกมันซนไปหมดเลย
อ๋อ ตรงนี้มันมันเบิกได้เหรอครับ
ใช่ เอ้าก็พาวรถไม่ใช่เหรอแกบอก
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ รถก็สวยคนก็สวยใจดีอีกต่างหาก
โอเคครับขอบคุณครับทรงผมทรงผมแกก็เท่
ขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนใจดีแฮะ เออ